สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องรถพ่วงเมืองสกลนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่บนถนน หมายเลข212นะครับ หรือว่าถนนชยางกูรนะครับซึ่งเป็นถนน ตั้งแต่จังหวัดหนองคายนะครับ ไล่มาบึงกาฬ นครพนมแล้วก็ ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ซึ่ง อยากจะพาพี่น้องนะครับมาดูเส้นทางเส้นนี้นะครับซึ่งมีความสวยงามนะครับ แล้วก็ ดูแล้วเป็นเส้นทางที่น่าขับรถ น่าชมนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางใหม่นะครับ เป็นเส้นทางสี่เลนตลอดสายนะครับผม ก็เส้นนี้เป็น เส้นเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างจังหวัดนะครับ ซึ่งจะเลียบตามลำแม่น้ำโขงนะครับจากจังหวัดหนองคายนะครับไล่ไปจนถึง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมผ่านนครพนมนะครับผม ถนนชยางกูรครับ ดูครับผมพี่น้องอยากจะให้ดูนะครับว่า อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จได้มาหลายปีแล้วนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ผ่านมานะครับวันนี้ผมอยู่ในช่วง อำเภอบ้านแพงนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับวิ่งเข้าไปที่ตัวจังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้ ต้องขออภัยนะครับผมตอนนี้ เป็นหวัดนะครับผม เสียงค่อนข้างจะไม่ชัดเจนต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับอยากจะให้พี่น้องได้ชมนะครับว่าถนนในชนบทบ้านเรานะครับก็มีความสวยงามนะครับ เส้นนี้ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับก็เป็น สองข้างทางก็ยังมีบรรยากาศต้นไม้นะครับ แล้วก็สลับกับท้องไร่ปลายนานะครับอันนี้ก็ ขวามือก็จะเป็นโรงงานยางนะครับโรงงาน ยางพารานะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนแถวนี้นะครับ เขตนี้นะครับผมเขตอำเภอท่าอุเทนนะครับ ตอนนี้ผมก็มุ่งหน้าไปสู่อำเภอท่าอุเทนนะครับจังหวัดนครพนมนะครับผม บนเส้นทาง212หรือว่าถนนชยางกูรนะครับ ทางซ้ายมือของ พี่น้องผู้ชมนะครับก็จะเป็น น้ำโขงนะครับ น้ำโขงของเรานะครับก็จะมีท่าทรายท่าหินนะครับผมหินกรวดนะครับ เนี่ยนะครับผมบรรยากาศ เดี๋ยวเราลองไปดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงทางร่วมทางแยกนะครับ ว่า เขาทำทางแยกไว้ แบบไหนบ้างนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงทางแยกนะครับ ทางขวามือเรานะครับ ก็จะไปทางอำเภอศรีสงครามนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับผม ตรงไปเราไปที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครพนมนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง สำหรับทางแยก ทำได้ดีนะครับ ไม่ต้องติด สัญญาณไฟแดงนะครับ ผ่านได้เลยนะครับผม สวยงามครับถนนชนบทบ้านเรานะครับ วันนี้ผม <coughs> มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ใส่ สินค้ามาจากอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับนะครับ ซ้ายมือเราก็เป็นน้ำโขงนะครับผมตรงนี้นะครับ จะมองเห็นน้ำโขงชัดเจนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับขออภัยที่ผมไม่ได้แพนกล้องให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเขตของอำเภอท่าอุเทนแล้วนะครับ แต่ว่าเส้นทาง ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้ตัดเข้าตรงตัวอำเภอนะครับผม ก็น่าจะเป็นเส้นเลี่ยงนะครับ ออกนอกเมืองนะครับ ของท่าอุเทนนะครับ ก็ท่าอุเทนก็เป็นอีก อำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับ ของขึ้นชื่อของ ท่าอุเทนก็ สับปะรดนะครับ สับปะรดผลไม้นะครับ แล้วก็มีพระธาตุท่าอุเทนนะครับ สำหรับใครที่ เป็นพระธาตุถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นพระธาตุประจำวันศุกร์นะครับ ใครที่เกิดวันศุกร์ก็มาไหว้ได้นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะครับ นครพนมคำม่วนนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ตัวจังหวัดนครพนมนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็จะเป็นสะพานนะครับ ที่จะข้ามไปที่ ฝั่งสป.ลาวนะครับ เป็นด่านมิตรภาพนะครับ เป็นด่านสากลนะครับ เป็นสะพานแห่งที่3นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีรถสินค้ารถโดยสารนะครับ ขวามือเราก็ เลี้ยวขวานะครับ เพื่อที่จะ ไปที่ด่านนะครับผม ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจังหวัดนะครับ เพื่อผ่านไปที่อำเภอธาตุพนมนะครับผม ก็เนี่ยนะครับ ความสวยงามของถนนชนบทบ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ตัวจังหวัดนครพนมแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมรถพ่วงเมืองสกลก็ ขอจบคลิปลงตรงนี้นะครับ หวังว่า FC นะครับ จะได้เพลิดเพลินไปกับถนนในชนบทบ้านเรานะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์นะครับ กดแชร์ ช่องรถพ่วงเมืองสกลด้วยนะครับ สวัสดีครับ